สภาพ
ต่อข้างหลังแล้วนะ
ไปยูเซนกันจ้า ฉันอยากอยู่หอนี้มากเลยอะ หอมันใหม่ ทำใหม่
ออกภาษา
เออใช่ฉันจะปลอมตัวเป็นผู้ชายฉันจะไปอยู่หอผู้ชาย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ลงก่อน
แล้ว เก็บฟอง โหมันอ๋อแกจบไฟแดงไม่เปิดอ๋อนี่ไงเปิดอยู่ เปิดอยู่ฝั่งหนึ่ง นั่งไหนดีเอาที่มีพัดลม เอาที่มีพัดลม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  นี่นี่นี่ฝั่งนี้ นี่ไง รอเพื่อนวนไปจ้า สวัสดีฮัชชี่ สวัสดีฮัชชี่
สวัสดี
เดี๋ยวรออีก3คนกำลังมา ฮัลโหล โอ้ทำไมมันมืดจังเลยอะ ถ่ายกูเหรอ ใช่ใช่ถ่าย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  อันนี้ค่ะปลามีก้อยก้อย น่ารัก กินอะไรเมย์ เขาสั่งเลย ไปขึ้นลิฟต์จะไปช่วยเจ้าหญิงโอลิฟ
ฟังยัง
เฟิร์นเฟิร์น กินกินกิน โอ้สภาพหน้าก็คือแย่มาก ก้อยก้อยก้อย ก้อยฮัลโหลฮัลโหล รอโจ๊กแป๊บ อ๋อเพื่อนอ๋อมัน ฮะ จริงเหรอเป็นไร อุ้ย ได้เลยพี่ปา
เป็นเป่าเป้ อันนี้คือ
นี่ รอเพื่อนปะ แป๊บนึงขอคลุกให้มันเข้ากันก่อน นี่โจ๊กของเรา ของเรา ร้อนมาก โจ๊กป้าแดงนี่คือแบบว่าขึ้นชื่อของขอนแก่นเลยนะมขอสิ ใช่ใช่ เนี่ยใครวะเนี่ย พี่เอิร์ธกินอะไรคะอุ้ยทำไมมันไม่โฟกัสอ่ะ
กินข้าวมันไก่จ้า
กินอะไรจ๊ะอุ้ยข้าวมันไก่ชื่อดัง
ข้าวอะไร
<laughs>
ไข่บล็อกเหรอ
เออ บอกไปคาราโอเกะของเราในวันนี้
พี่ปา คุณพี่เขาคิดว่าเขาขึ้นปีสอง
ฮะ
คุณพี่ร้านข้าวมันไก่คิดว่าเขาขึ้นปีสอง
เดี๋ยวคิดว่าเธอขึ้นปีสอง
อืม
ถ้าเอ้ยคือเราเขาชมเราว่าหน้าเด็กไง
ประเด็นคือฉันปีสี่จ้ะ
เขาชมเราหน้าเด็ก ร้อนจริง โหดูดิดูควัน
45
ควันโจ๊กแบบ พุ่งมาก
คือ40
โจ๊กมันก็ 35 อยู่นะ
ถ้าเพิ่มกระดูกหมูคือ10 บาท
ใช่หรอมัน30ไม่ใช่หรอเมื่อก่อน
35
หรอ
35 35
เออ
อ้าวฉันจะจำ
แปลว่าหมูสับห้าอันนี้อ๋อมึงไม่ใช่อะไรมาม่ากระดูกสี่ไม่ใช่อ๋อเหรอ ปลาร้าแบบไดรูทแล้วเรียบร้อย โอ้ยร้อนมากนะโจ๊กร้อนมากนะ เดี๋ยวว่าเฮ้ยแรงมากเป็นหนึ่งจุดสองหนึ่งอันนี้แรงมาก ร้านนู้นหมูสับมัน มันจืด สลับกัน แล้วกินกันแล้วคือแต่ถ้าเป็นมาม่านะผมชอบร้านนั้นแต่ถ้าเป็นแบบโจ๊กอะไรประมาณนี้ ว่าแบบมันให้ดี
ฝึกเป็นฝึกเป็น
สุกี้ร่วมสาบาน
ว่า
งงตรง
สามคนเหรอ
ใช่
สุดยอด
รักกันไหมเปล่าจริงๆหิวหลายอย่าง
อืม
ยก อันนั้นนะกยศมึงอ่ะเออ
ไม่ก็จะสอนไม่ต้องกู้กู้ธกสเลย
มึงจะเป็นลูก
เขาก็สอนแม่กู
เออ ว้าว หมุนไม่ขึ้น ตึ๊ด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 ห้องไหนอ่ะ
กี่ชั่วโมงดี
สองไหม ห้องสามอีกปะเนี่ย
เหม็นตีนไม่เป็นไร
เย่ถึงแล้ว
โอ้ยห้องแบบนี้อีกแล้ว
ต้องหาที่ปิดเอาเองใช่ปะ
มันมีอะไรให้หนีบไหม
เอาประตูหนีบมือ
จริงไหมเสียงออกสิมึง
ร้องดีอยู่นะแก อ้าว
เอา
อ้าว อ้าว
อีกแล้วเมื่อกี้เขาทำยังไงวะ
อ้าว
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 โอ้ยไอ้เหี้ย
อีกแล้วเหรอ เกิดอีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน
เย้เอ๊ะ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 
ได้ข่าวว่าเขาอดีเธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
ไม่เป็นเอลซ่ากันเลย
ว้ายอะไรอ่ะ
โอ้ my god ไม่จริง ไม่จริง
อุ๊ย
ใครร้องใครร้องเรากินกันได้เป็นเอลซ่า
It's the end of the man and the weekend. Dollar bill, dollar bill, dollar bill, dollar bill. I can make a drop some money, dropping on the money. จะรู้ตัวบ้างไหมโอ้ใครเขาคอยใส่ใจ จะเป็นไงก็เป็นกันเป็นไงเป็นกันแค่เป็นเธอ เธอเป็นอะไรก็มีทุกมีสุขเธอเป็นไงฉันเป็นด้วยในใจมีเธอมีเธอ every time เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ มันมืดมาก จะนานจะนานสักเพียงใด จะมีเธอเลย วุ่นวายมาก ไป ที่พบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ สิบ
อีแบบมะพร้าว
เออ
น้องก็เลยมาวัน
เออ
ตอน 30
ไป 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 ไป
2
20 20
30 ดูสิอย่างสวย
ยังสวยเออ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  เออเออ ตึงตึงตึง
มาทำไมให้อายพลาดนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่รอแต่นอนร้องไห้ ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่ดับกันหายคอมันเลยแห้งแต่จะเจอให้รู้ว่าเคยเข้าใจ
เออ
ขออีกสักแก้วแล้ว ทิ้ง ขว้าง
กลับ มีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น
ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือน
อะไรวะน่ะ
ขอบคุณ
อันนี้มีเหรอ
ที่เธอยอม
รักกัน
เยอะเอาไปส่งก่อนอุ้ยแล้วนะ
ไป กลับกัน
ไม่มึงไปโอ้เดี๋ยวเฟิร์นมองเพราะถ้ามึงไปส่งไฟ
เจ็บคอ
ป้าเขาไม่ต้องโอนค่าไอ้นี่ให้บ้านหน่อย
มือนะกูยังแบบโอ้แน่นๆเลย
เออค่าแบบนมเนย
ไป ลืมอะไรนะ ขอบคุณค่ะ เสียงหายไปหมดแล้วค่ะ เจ็บคอมาก
เยอะมากอะ